มีอะไรกันมีอะไรกัน วันเกิดพี่ปอ ปอไหนปอไหน Happy birthday to you เอาขอให้มีความสุข เอาทำงานมีหน้าที่นะครับพรุ่งนี้เรามีงานต่อขอบคุณทีมงานทุกท่าน ขอบคุณสมาชิกทีมงานนะครับทุกท่านทุกแผนกเลยนะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณศิลปินนักแสดงนะครับ ขอบคุณ ท่านเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ สุดท้ายก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ดูแลอุปกรณ์นะครับเข้าของตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ ของทุกชิ้นนะครับ ของชิ้นไหนชำรุดซ่อมแซมหน้างานนะครับ วันนี้เราเดินทางต่อไปที่ บ้านหนองอุ่มตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ถือว่าเรา ลำบ้านตัวเองนะครับวันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพรุ่งนี้คงจะ มีงานต่อนะครับ หลังจากจบหนองอุ่มแล้วก็เราจะเดินทางไกลนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี
กูฉันคือมานอนสู กู
เดี๋ยวเฝ้าไป
น้อยใจพ่อปู แต่งหน้าโทษเจ้าสาวจ้ะ
นี่บ่เจ้าสาว พันผสม
แล้ว เราต้องสวยอย่างไทย
พันผสม ผีเสื้อสมุทรกับกับหยังผสมกันนี่
อ่าพี่เสียสมุดกับพี่เสียหนังสือผสมกันค่ะ เป็นพี่เสียหนังดินสอ
โอ้
โอ้ยอยากเลี้ยงอันไว้ตะมิวปูให้
บ่อายประชาชนเนาะ
ปูกินไว้ตะมิวบ่ค่ะ
อ๋อจัดมาตัว
กินนมเนาะปูเนาะ
โอ้คือหุ่นจักเลี้ยงนะ ตั้งแต่ ปาด
ได้ เอาอันไว้ตะมิวปูนี่
ตั้งแต่มาอยู่สาวหน่อยแพงหัวก็เลี้ยงมื้อนี่
บ่ค่อยเลี้ยงแปดปีแล้วบ่ทันได้เลี้ยงปู
ปา ด
เที่ย
ฮะ ครั้งแรกได้นี่
จะขายปู
ปา
มันจะมีโอจากคุณครูค่ะ ดื่มนมแต่เช้ากินนมแต่เช้าจะได้ร่างกายแข็งแรงค่ะคุณครูค่ะ
บ่ยำป้อนด้วย ขอบคุณลูกหลาน
ย่ายบันนี้ของหนูจักบาททั้งหมด
ปาด
มาเชี่ยบินค่ะครู
คือกล้าเลี้ยงฮะถามเนี่ยมีความรู้สึกยัง
เอา หมานเนาะมื้อนี้เนาะ
มีเป้าหมายใด
หมานค่ะหมานหมานหมาน
เป้าหมาย
ป้าโอ้ยเป้าหมายกับบ่มีหยังหลายดอก
เป้ามา
อันอุ้ยหูอยู่ในใจอยู่ดอกปู
เป้ามาเลย อะไรก่อน เป้าแห้งๆลูกไส้ไผ
ลูกชาย ลูกชายพ่อปูนั่นล่ะ
ชัดเจนเลย
เอา หักปูคนเดียวจ้ะ เอาอันอันนั้นก็ได้ย้ายเอาน้ำ โคกเกี่ยวนึง เอาเอาหยังก็ได้ที่มันเดียว
<laughs>
เออเออนี่เอา อึ๊บอึ๊บเอาใส่แก้วของนู้นเลย
ในรอบ ในรอบแปดปี ที่เลี้ยง ที่เลี้ยง <laughs> ไว้ตะมิวขวดเดียวมั้ง คิดแดงได้เอา
เอาเอาจักขวดว่าสันเอาอีกจักขวดว่าสันครับปูอ่า จะไฟมันด้วยมันนี่
มันเบิดขึ้นได้ซ้ำนี่ติ
นี่แหละค่ะเมื่อคืน เอ่อได้ร้อยสองสี่หก ร้อยหกสิบเจ็ดบาทใส่หนีย่ายหน่อยไปแล้วร้อยหนึ่งเดี๋ยวอยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ซุมือก็เห็นเต็มข้อเต็มแขนอยู่มาไล่ออนไล้น์มั่วนั่น
โอ ย ก็เลี้ยงย้อนหลังล่ะปูค่ะปู
โพดโพเนาะ
เอาใจปูเท่านั้นย่าย เนาะ เอาใจเพิ่น ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะคะเด้อ
ไปไปไปเปลี่ยนสุดมันสิไปอำทีมงาน เดี๋ยวเขาสิไล่ให้อีก ตอนนี้บรรยากาศหลังเตยล่าครับ โอ้ยหมอลำเพื่อนหน่อยตัวนี้ ไม่นอนเลย หมดฉากแล้วลูก อืม
อ่าพ่อรอใครเนี่ยผู้โดยสารอ่ะนอนหรือยัง
ทายาทลำเพลิน
ฮะ
ทายาทลำเพลินไม่
นอนหรือยัง ยังไม่นอนใช่ไหม ยอมมือกันแล้ววะ ยอมยอมยอม
<laughs> นอนได้แล้ว ทีมงานกำลังเก็บอุปกรณ์เก็บของเก็บของครับ เพื่อสิเตรียมความพร้อมในการเดินทาง เมื่อนี้นะครับสาวน้อยเพชรแพงครับ เปิดทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหนองอุ้ม ตำบลนาสินวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถือว่าเป็นงานอยู่ในบริเวณเขตพื้นที่ของ โซนจังหวัด เดียวกันกับบ้านหมอลำครับ ทางนี้คุณแม่สุภาพ พงศิน เดินแล้วก็สิโป่งไข่ครับ ได้นอนอยู่ตัว ละเมียนอนบ้านเฮาพุ่นละ ครับนี่คือบรรยากาศหลังเตยล่า ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับสมาชิกทีมงานพนักงานแต่ละแผนกนะครับสตาฟผู้อยู่เบื้องหลัง ซอยกัน ทำหน้าที่ แผนกไผแผนกมันนะครับ หลังจากจบ คืนนี้แล้วนะครับมื้อนี้ก็เดินทางต่อไปที่ โซนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ถือว่าคิวงานมื้อนี้นะครับ ลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณ ท่านเจ้าภาพนะครับ เสี่ยประภัสวัสดุก่อสร้างนะครับทีมงานสายจวด ที่ มอบความไว้วางใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาเปิดทำการแสดงในมื้อนี้ครับขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับท่านผอ.คณะครูอาจารย์ ของโรงเรียนบ้านสางแก้ว อำเภอบ้านฝางจังหวัด ขอนแก่นครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายในมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official นะครับ ก็คงเสียไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ